มาพูดกันเรื่องไวรัสในมะละกอนะครับสำหรับ EP นี้ผมจะมาตอบคำถาม ซึ่งผมคิดว่าหลายคนสงสัยแน่นอนนะครับ เพราะว่าอย่าง ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไวรัสของเรานะครับ ของไร่สีทองและของ QU นะมันมีอยู่ 2 ตัว มันมีคูริง1ตัวที่ทุกคน คุ้นเคยนะครับ แล้วมันก็มีเวโรอีก1ตัวนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ถามว่ามันต่างกันยังไง ผมจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ตั้งใจฟังนะ ตั้งใจฟังนะ step แรกเลยนะครับ ตัวคูลิ่งนะครับ ตัวคูลิ่งคือตัวนี้ ดูนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ มันคือกรด salicylic acid นะครับสำหรับพืชนะครับ ใช้ในการเสริมสร้างภูมิต้านทาน เสริมสร้างภูมิต้านทานนะ เราควรจะมีการฉีดตั้งแต่เล็กๆนะครับ ฉีดตั้งแต่เล็กๆนะครับ ฉีดยันโต ฉีดยันอะไรไปเรื่อยๆ เพื่อเสริมสร้างภูมิต้านทานในการต้านทานโรคต่างๆ ของมะละกอนะครับ รวมถึงโรคไวรัสด้วยนะครับ ทีนี้ต่อมา เมื่อมันเกิดเคสที่บางแปลงเป็นไวรัสอาจจะหลายปัจจัยอาจจะมาจากแมลง ไม่ใช่ว่าฉีดแล้วจะไม่เป็นไม่ใช่นะครับ ไวรัสมันเกิดจากหลายปัจจัยมาก มันเกิดจากสายพันธุ์ มันเกิดจากแมลง มันเกิดจากความอ่อนแอของต้น มันเกิดจากหลายอย่าง ซึ่งปัจจัยนะครับ ส่งผลให้มันเกิดไวรัสเนาะ ทีนี้เมื่อในแปลงเป็นไวรัสแล้วเราทำยังไงนะครับ มันก็จะมียาผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งก็คือตัวเวโรตัวนี้แหละ นะครับ ตัวเวโรตัวนี้แหละนะครับ ก็คือตัวมันคือกรดซาลิซิลิกเหมือนกัน แต่มันมีการผสมยาฆ่าเชื้อเข้าไป ยาฆ่าเชื้อหมายความว่า เวลาแปลงมันเกิดการเป็นไวรัสหรือการระบาดของไวรัสเราไม่รู้หรอกนะครับว่า เชื้อไวรัสมันอยู่ตรงไหนบ้าง มันอาจจะอยู่ตามซอกใบ อาจจะอยู่ตามอะไร ซึ่งมันอาจจะเตรียมสำหรับการไปติดยังต้นอื่น หรือมันอาจจะระบาดไปสู่ต้นอื่นได้ ประมาณนี้นะ การฉีดเวโรลงไป1นะครับ เพื่อให้ต้นมันแข็งแรงด้วย2เพื่อที่จะฆ่าเชื้อประมาณว่าคุมเชื้อโรคที่โดนแล้วแบบ ประมาณว่าเวลาคนเป็นโควิด แล้วเขาแอลกอฮอล์มาล้างบ้าน แนวแนวนั้น เข้าใจไหมแนวแนวนั้นเลย มันจะทำให้แปลงเนี่ยปลอดเชื้อ และก็ลดโอกาสที่มันจะไปติดยังต้นอื่น แต่ในเคสนี้นะครับ คุณต้องคุมแมลงด้วยนะระวังเรื่องแมลงให้ดี ถ้าแมลงมันเกิดไปกัด แล้วแมลงมันดันไปจุ๊บยังต้นอื่น ก็ต้นอื่นก็อาจจะเป็นไวรัสได้จากแมลงพวกแมลงปากดูดแมลงหวี่ขาวอะไรก็ว่าไป แต่จากการติดกันทางสัมผัส ลมตรงนี้จะไม่มี ตัวนี้จะไม่มี นี่แหละครับ เลยเป็นความต่างของระหว่าง2ตัว วิธีการสั่งซื้อนะครับ ทางเราก็มีนะครับ ก็คือ ให้เรากดเข้าไปที่ร้านค้าแล้วกดเข้าไปที่ตะกร้านะ กดเข้าไปที่ตะกร้าแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลย แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีจัดโปรโมชั่น ของคูลิ่งกับเวโรคู่กันด้วย ถามว่าฉีดเวโรไปแล้ว กี่รอบถึงจะกลับมาฉีดคูลิ่งได้ต่อขออีกสักประมาณ2รอบหรือ3รอบแล้วเราก็กลับมาใช้คูลิ่งต่อดูการระบาดในแปลงถ้ามันไม่มีการระบาดแล้วเราก็โอเค กลับมาฉีดตัวคูลิ่งต่อเพราะว่ามันประหยัดกว่า ทีนี้ถามว่าต้นที่เป็นไวรัสแล้วฉีดแล้วมันจะหายไหมผมตอบเลยว่า มันมีโอกาสหายมันก็เหมือนกับโควิดแหละ ร่างกายมันหายได้เองแต่มันใช้เวลามันอยู่ที่การบำรุงการดูแลของเรานะการบำรุงอะไรต่างๆให้ต้นมันแข็งแรงแต่มันใช้เวลาในการหายมันอาจจะใช้เวลาเป็นเดือน2เดือน ซึ่งภายในระยะเป็นเดือน2เดือนเนี้ยมันมีโอกาสที่จะแพร่ไปสู่ต้นอื่นได้มากกว่าเขาเลยเรียกว่าคลัสเตอร์มะละกอมันกลัวว่ามันจะเป็นคลัสเตอร์มะละกอเข้าใจไหมฉะนั้นเขาเลยนิยมว่าถ้าเป็นเราตัดปลอดภัยกว่า
แต่
ประมาณนี้นะ
ถ้ามีคนบอกว่ามันมีโอกาสหาย
มันมีแต่ถ้ามีคนน่ะที่เขาไปหายาหมอแสงกันน่ะแค่เขาบอกว่า
มีโอกาสหาย
มีโอกาสหายจากมะเร็งอ่ะคนก็ยังไปกันเลยผมบอกว่ามันมีโอกาสหายอ่ะ
ถ้าใช้ยาตัวนี้
ใช่แล้วมันดีกว่าไหมอ่ะมันดีกว่าที่แบบ ตัดอนาคตเลยอ่ะ <laughs> แต่จริงๆเราก็ดูความเหมาะสมนะดูความเหมาะสมอย่างเช่นถ้าในแปลงอ่ะเป็นแค่ ต้น2ต้น3ต้น5ต้น10ต้นโอเคเราตัดจบนะแต่ถ้ามันเป็นหลักร้อยต้น200ต้นหรือว่าเป็นครึ่งแปลงหรือว่าทั้งแปลงแล้วมาหาผมอ่ะผมก็จะมีคำตอบให้เขาว่า พี่จะเก็บขายไหมอย่างนั้นก็เก็บโรงงานได้นะมันลงลูกหรือยังล่ะมันมีวิธีที่จะจัดการอย่างเดียวนอกจากจะตัดทิ้งอย่างเดียวมันอยู่ที่การปรึกษา ยาไวรัสมะละกอมันมีมานานแล้วนะมันมีหลายยี่ห้อมากเลยที่เขาเสริมสร้างภูมิต้านทานนะครับ
มันมียาแรงกว่า
ใช่มียาที่แรงยาที่อะไรอีกเยอะแยะมากมายเราลองไปศึกษาดูนะครับแต่ผมแนะนำตัวนี้ล่ะ ตัวคูลิ่งกับเวโรเพราะว่าผมรู้จักกับเขา <laughs> แล้วผมก็ใช้ของเขามา มันสังเกตได้เลยลูกสวนที่ใช้กับลูกสวนที่ไม่ใช้อ่ะโอกาสเป็นไวรัสมันต่างกันจริงๆนะมันต่างกันจริงๆก็ลองดู โอเคนะครับผม